ผมว่าพี่ความฝันนะพี่ มันเป็นของใครของมันพี่ เราไม่สามารถที่จะไปเหยียบบนฝันของใครได้เลยพี่พูดจริง
แต่คนยุคเก่าอย่างเรานะเว้ย โดนดูถูกแบบเนี้ย เขาไม่รู้เหรอว่าเราเนี่ยอาบน้ำร้อนมาก่อนนะเว้ย
ถ้าพี่จะบอกว่าพี่ผ่านอะไรอะไรมาก่อน แล้วพี่สามารถเดาอนาคตของของคนอื่นได้นะพี่ ผมว่าพี่อะคิดผิดละ
คนอย่างคุณหญิงอบเชย จะทนได้หรือเจ้าคะ ถ้าอีแพงจะไปที่ตลาดไปป่าวประกาศให้คนเขารู้กันทั่ว มีเมียน่าเบื่อที่ผัวเขาไม่เอา แทนที่มันจะโทษตัวเองกับ มันกลับส่งอีแม่แก่ๆ
ออล่า เราจะใช้ฝุ่นนี่ เป่าสิเพื่อฟังพายให้มันสำลัก ตายไปใช่ไหมคะหยวกใช่นะใช่แล้วก็พอมันสำลักมันก็จะหายใจไม่ออกทุย บ้าอะไรยะใช้คัมภีร์มียาคัมภีร์เนี่ย ใส่จะมีปัญหากับโพรงจมูก ถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้วิธีนี้สินะคะ เจ็บไหมอะคะ เยี่ยมเลยจ้ะ พี อาร์ ผมปวดหัว พี อาร์ ลงไปเลยที่เราต้องใช้ก็คือสิ่งที่อยู่ในคัมภีร์นี้ต่างหาก เยี่ยมเลยจ้ะ สมกับเป็นเรจิน่าลูกศิษย์คนโปรดของข้า อ้าวสอง ที่เราต้องใช้จริงๆก็คือ นี่ เราจะใช้กระดาษนี่ ปาดคอพวกแวมไพร์ซะ พอเลือดไหลออกมาจนหมดตัว ก็จะตาย เอาล่ะ พวกเราทั้งสาม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสถานีตำรวจภูธรจังหวัด Khon Kaen ครับ ฮัลโหลครับอ๋อเมื่อกี้ขอโทษครับพอดีล้อเล่นนะครับ อ๋อใช่ครับใช่ครับใช่อันนี้สนใจเรียนใช่ไหมครับ
ค่ะ หนูสนใจพอดีจะเรียนต่อด้านนี้ค่ะ
ครับผมครับ โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแล้วกันครับผม ครับสวัสดีครับ
เอ้าพี่เป็นไงในลูกศิษย์แล้วเหรอ
ไปติดเดาๆมาอยู่คอมเพล็กซ์มีคนมาเรียนด้วยเฉยเลย
ผมบอกแล้วพี่
งงอยู่
miracle miracle มันมีจริง
อะไร miracle ของมึงวะ
โหพี่พี่ต้องบอกว่าไอ้ที่เอาไว้ปั่นออกกำลังกายน่ะเหรอ แล้วผมจะบอกว่า ไม่ใช่อันนั้น bicycle อ่า
อ่าโอเคเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ตามนี้เลยอ่า
ตามนี้โอเค
พี่ผมบอกแล้ว miracle miracle มีจริง
ไม่ใช่นั่นมัน bicycle
หมดแล้วจบแล้ว ชื่อเสียงที่ผมทำมา ตลกปะเนี่ยพี่
เอาอีกสักมุกป่ะ มุกแว่นเอามุกแว่นมุกแว่นมุกแว่นใส่ไงแว่นแว่นใส่ไง
ยาย
โอเค พี่ให้โอกาสสำหรับตลกซูเปอร์สตาร์หน้าใหม่สักมุกสักมุกจัดมา
อ่ะ จัดให้เลยพี่ไหนๆก็จะสิ้นเดือนแล้วพี่
อ่า
ถามเลย
ถามว่า
ค่าเช่าเป็นอะไร
ค่าใช้จ่ายที่เราไปอาศัยอยู่เขา
ผิด
อะไรอ่ะ
ค่าเช่าเป็นสาวเชียงใหม่อีกบ่เท่าใดก็จะเป็นสาวแล้วว้าย สงสัยไม่หานะพี่นะ
วันนี้มันไม่มาว่ะ
วันหลัง
วันหลังแล้วกันนะ
แก้ตัวใหม่
โอเค
วันหลังเออพี่ ว่าแต่เมื่อกี้
เสียงมุกอีกสักมุกเหรอ
ไม่ไม่โอ้พอแล้ว ว่าแต่เมื่อกี้ ผู้หญิงผู้ชาย
เมื่อกี้อ๋อลูกศิษย์เหรอ
ลูกศิษย์
ผู้หญิง
น่ารักป่ะพี่
เฮ้ยไม่น่ารักหรอก
อุ้ยพี่อย่ากักดิอุ้ยพี่ขอจีบจีบจีบหน่อย
เฮ้ยจริง กูคุยโทรศัพท์ยังไม่เห็นหน้าเขาเลยเนี่ยมึงจะคิดน่ารักได้ยังไง
โอ้พี่อ่ะกักตลอด
ไปกลับโต๊ะมึงไปเราไปคิวมุกค่อยมาใหม่ ไป ไป
พี่ดาวเปล่าคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องปอยใช่ไหมครับ
ค่ะ เริ่มเลยนะคะ
ก็โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปซ้อมที่สตูเลยครับ
โอเคค่ะ
แต่ต้องเรียนภาคทฤษฎีกันนิดหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
ได้พบได้เจอกับเธออีกแล้ว ไม่รู้ว่าเธอได้เห็นหรือเปล่า ที่มีใครก็คอยแอบมองแต่เธออยู่ตรงนี้ ทำได้แค่พูดลอยๆแบบนี้ ไม่รู้ว่าเธอได้ยินหรือเปล่า ว่าทุกครั้งที่เธอมองมาเธอทำให้ฉันอายคนเดียวที่ทำให้ใจหวั่นไหวคนเดียวที่ทำให้ฉันร้อนใจ คนเดียวที่ทำให้ใจละลายไป ฉันอายเกินกว่าจะเดินไปทักทายเธอทำให้ใจฉันวุ่นวาย ได้แต่เขินทุกทีที่เจอเมื่อได้พบกับเธอ I am so shy มันอยากจะยิ้มอยากทักทายก็เธอช่างน่ารักมากมาย จะไม่กล้าจะเดินเข้าไปก็ไม่รู้ทำไมทำไมต้องอาย ทำไมต้องอาย ก็เธอน่ะทำให้ฉันอาย
ฮัลโหลครับ ครับใช่ครับ ครับผู้ปกครองของนางสาวสุมาลีครับ ครับ อะไรนะครับ สอบการแสดงเหรอฮะ น้องผมสอบไว้เหรอฮะ ครับครับ ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมโทรกลับไปแล้วกันนะฮะ ครับสวัสดีครับ
ใช่ป๊าปอยจะเรียนต่อการแสดง ทำไมล่ะป๊า ป๊าไม่เข้าใจปอยหรอก ป๊าหัวโบราณสร้างกรอบให้ปอยเอง ป๊าเคยถามปอยสักคำไหมว่าปอยอยากเรียนไอ้ที่ป๊าอยากให้เรียนหรือเปล่า
เป็นไรเปล่า
ปอยคงไม่ได้เรียนต่อพี่แล้วแหละ
อ่ะพี่ปุ้ยสวัสดีครับ
เฮ้ยเออหวัดดีหวัดดีนั่งนั่ง
<coughs> โอ้ยเหนื่อย เป็นไงพี่แซดอะไรไหมเนี่ย
กูทะเลาะกับน้องสาวกูอะ
ไปทะเลาะกันเรื่องอะไรมา
คือกูอะ จับได้ว่าน้องกูโกหก เรื่องที่มันไปสอบเรียนต่อ คือกูอยากให้มันเรียนต่อในด้านที่มันดีๆอ่ะด้านที่มันมั่นคงอ่ะ แต่ตอนนี้คือมันไปเรียนต่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะซึ่งกูไม่เข้าใจ กูแค่อยากให้น้องกูเข้าใจกูบ้าง ว่ากูอยากให้มันมีชีวิตที่ดีอ่ะมีอนาคตที่ดี อยู่ในกรอบที่ดีๆอ่ะ
อืม ผมว่าพี่ความฝันนะพี่ มันเป็นของใครของมันพี่ เราไม่สามารถที่จะไปเหยียบบนฝันของใครได้เลยพี่พูดจริง
แต่คนยุคเก่าอย่างเรานะเว้ย โดนดูถูกแบบเนี้ย เขาไม่รู้แล้วว่าเราเนี่ยอาบน้ำร้อนมาก่อนนะเว้ย
ถ้าพี่จะบอกว่าพี่ผ่านอะไรอะไรมาก่อน แล้วพี่สามารถเดาอนาคตของของคนอื่นได้นะพี่ผมว่าพี่อะคิดผิดละ จริงพี่ เครียดเครียดเครียด
เออเออกูกูแดกสิง
เห็นไหมพี่ แก้วเหมือนกันนะพี่มีน้ำแข็งใส่ให้เย็นเหมือนกัน ผมกับพี่ยังกินคนละอย่างเลย พี่ลองคิดเอาสิ มันมีกรณีหนึ่งที่เหมือนกับ คล้ายๆพี่นี่แหละน้องที่เรียนพิเศษกับผม ก็ทะเลาะกับ พ่อเขา เขาใช้คำพูดรุนแรงมากเลยนะพี่ แล้วผมคิดว่า มันไม่เหมาะสมจริงพี่ แต่บางทีพี่ต้องมองในมุมเราแบบเราเราเป็นผู้ใหญ่ น้องมันยังเด็กพี่เด็กนะพี่ ผมว่าพี่อย่าใช้อารมณ์ จะดีกว่า ลองคิดดีๆนะพี่
อาจเป็นเพราะเบื้องบน หรือเป็นเพราะคนตัดสินใจ อาจเป็นเพราะใคร ทำไมมันเป็นอย่างนี้ อาจเป็นเพราะฉันเอง
ต้องใส่อย่างนี้ นี่ รอเลยมึง สมาคมนิยมหนุ่มถาปัดน่ะออกเลยเนี่ย
สวัสดีครับผมสตาร์บัค อย่างนี้ได้ไหมพี่
ได้
ได้